เอาปากกันนี่
เฮ็ดอีหยังกิน เป็นตาแซ่บ
เอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวคนเดิมมันสิเละ
ปาดลวกปากคนว่า
บักอ้วน
แซ่บครับ
มากินตำบักหุ่งครับ พริกครับ กระเทียมครับ จวบ พริกแห้งครับ ใส่ผสมกันมันจั่งแซ่บ โอ้ ตำบักหุ่งใหญ่ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ
สิได้กินบ่ดอก
บักเขือเทศครับ บักกอกครับ
นี่เลย ไม่ต้องตาก
บักนาวครับ บักนาวอีกรอบครับ
เอาช้อนมันอะ
ผงนัว บักน้ำตาลครับ น้ำปลาครับ บักปลาร้า <laughs> บักปลาร้าครับ
คือมันกระเด็น
โอ้ เป็นแต่นัวแท้ ยั่วครับ นี่ของแท้ตามชื่อครับ บักหุ่งครับ จวด จวดลงมาเลยครับพี่น้อง
ไป โอ้ย
เราต้องตำเป็นจังหวะครับ
โอ้ยมันสิเละ
เปลี่ยนมือครับ โอ้โห กลิ่นหอมแท้ครับ น้ำปลาแดกนัวขึ้นมาทางดังเลยครับมื้อนี้
ซิม
มา ซิมครับ
เอาคำโตๆมาในนี้
แซ่บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โรยหน้าครับ ผักกระถิน
เม็ด
ผักกระถินเม็ด ดักแด้ที่เด็ดครับ ตบได้โรยหน้าลงไป จวด